สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาแนวทางเลขวิ่ง สูตรคำนวณเลขวิ่งของยายวันเองค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นงวดที่แล้วเด้อจ้ะ เขาทั้งล่างทั้งบน วิ่งเจ็ดเขาหนึ่งเจ็ด วิ่งแปดเขาศูนย์แปดล่างแปดศูนย์ล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วนี่มาทั้งล่างทั้งบนในสองตัว เลขวิ่งสองตัวเนี่ยสิมา ตัวใดตัวหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ บางทีก็มาเห็นบอกว่างวดที่แล้วนี่มา ทั้งล่างทั้งบน บางทีก็เข้าล่างบางทีก็เข้าบนแต่ว่า ยายวันให้เน้นบนนะคะพี่น้องค่ะ แต่ว่ามันก็สิหลุดลงล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นงวดที่แล้วงวดประจำวันที่ สิบหกเดือนสองค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับงวดนี้งวดวันที่หนึ่งเดือนสามปีหกหกคำนวณเสร็จแล้วเรียบร้อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ หนึ่งเดือนสามปีหกหก เลขวิ่งที่ได้ สี่กับศูนย์นะคะพี่น้องเด้อ เน้นบนมาได้ทั้งบนทั้งล่าง บางทีก็มาทั้งสองตัว บางทีก็มาหนึ่งตัว คลิปนี้เสียไม่เบิ่งแค่สูตรเดียวค่ะพี่น้องค่ะ ธรรมดาสิมีเยวันเฮ็ดสามสูตร แต่ว่าสูตรนี้เขาดูที่สุด เขาบ่อยที่สุด แล้วก็เคยเฮ็ดคลิป อ่า วิธีคำนวณให้แล้ว ก็เบิ่งตามนี้ก็ เบิ่งออกค่ะพี่น้องค่ะ เอาเลข ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็กับเลขท้ายสองตัว เอามาตั้งไว้ค่ะ แล้วก็บวกร่วมกันลงมา ให้มันเหลือหลักเลขเดียวค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สูตรคำนวณสูตรเลขวิ่งค่ะพี่น้องค่ะ สูตรนี้ใส่ได้ตลอดชีพเลยค่ะพี่น้อง มี อาจสิมีหลุดมั่งค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าก็เขาดูเขาบ่อยมาก งวดที่แล้วนี่เขาเกือบ ทุกงวดเลยค่ะพี่น้องค่ะ มีหลุดอยู่ประมาณสองหรือสามงวดนี่แหละจ้ะ อันนี้งวดที่แล้วเดี๋ยวจะพี่น้องจ๋าเขาทั้งล่างทั้งบน วิ่งแปดกับเจ็ด สำหรับงวดนี้ วิ่งศูนย์กับสี่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ถ้าศูนย์นี่ยี่วันก็สิมักศูนย์หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าสี่ มักสี่สาม ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์นำนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะ